เดี๋ยวกูเป็นคนเปิดไฟทุกไฟเองแล้วเดี๋ยวมึงตามกูเดี๋ยวเราชนะแน่นอนเพราะกูคือ
นี่วิ่งเร็ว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 
commander กูคือ
ดูคอม
ที่สุดของที่สุดบนโลกใบนี้
งั้นเรียกว่าจ่าฟอแล้วกัน
ตามกูมาตามกูมาเดี๋ยวกูพาไปฆ่าคน
นี่นี่กูวิ่งเร็วกูวิ่งเร็ว
ไม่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 ต้องเรียกจ่าฟอด้วย
จ่าฟอส
เฮ้ยติมถ้ามึงเห็นตัววิ่งมาในพุ่ม
ในเมื่อ มึงเป็น commander อะมึงจะสั่งใครมึงต้องเรียกคนนั้นว่า
มึงคล้องเลยนะ
ได้เลย
จ่าดิวะ
เฮ้ยโซก้าติมอุ้ย
จ่าครับ
อ่ะ
เชี่ย
ครับคุณพัด
จ่า จ่าฟอสครับ
บ๊ายบายติม
ตันจับตะเกียงไม่ต้องแล้วดีแล้วล่ะไม่ต้องจับตะเกียงไอ้เหี้ย
เกือบละ คือเกือบตาย
เดี๋ยวกูล่างมันมาเดี๋ยวกูดึงมันมาอีกรอบนึงเดี๋ยวกูดึงมันมาอีกรอบนึง3
ตอนแรกก็ว่าจะจับตะเกียงมาแหละ
2 1แค่ไฟกู3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1ดึง
อ่ะ
จ่าครับ
ติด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 
กูนึกว่าจะโดนไอตัวข้างในซะละ
ใครเข้าไปล่ะ
จ่าครับ
อ่างหมด
นี่แน่ มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเอสวย ติดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวกูสโลว์ให้แล้วมึงดึงมาได้ปะ
ป้อมปืนมีประโยชน์เอาไว้กันนี่ไม่ได้เอาไว้กัน ไอ้ที่ดึงอ่ะ อย่าดึงมาให้อย่าดึงมาให้
น่าทึ่งจังเลยน่าทึ่งจังเลย
อย่าดึงมาให้
จ่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูสโลว์แล้วมึงดึงมันมา
ครับคุณพัด
เรียบร้อย
จ่าชอบกินไข่แดงที่
เก็บตัวอะไรก็ได้
ไม่มั่นใจเอาใหม่
สุกหรือไม่สุกครับ
สุกครับ
โดนเต็มๆตันฆ่ามันตันฆ่ามัน
สุกสนิทไหมครับสุกสนิทนะครับ
สุกจนมั่นใจนะครับว่าไข่แดงไม่ใช่ยางมะตูมอ่ะ
ตันฆ่ามันตันฆ่ามัน
มันอร่อยไหมครับ
อร่อยครับผมชอบ
ตันฆ่ามัน
เดี๋ยวกูสโลว์ให้
ตันในตัวนี้
ดีครับ
ผมไม่ชอบไข่เยิ้มๆครับผมไม่ชอบ
มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยติมคาถาติมไม่มา
ทำไมครับ
ครับ
ตัวเชี่ยก็ได้
เอาตัวนี้แหละ
ก็ไม่ชอบอะครับ
เอ้ยได้
มันเหมาะ
เฮ้ย
เนี่ย
กับพูดเยิ้มๆใช่ไหมครับ
สวย
นี่ไงดึงมาเข้ามาด้วย
ไม่ชอบครับ
กูมองไม่เห็น
อ๋อเราอยู่ในควันไอ้นี่นี่หว่าควันเกฟ มันเลยทำให้เราเป็นไอ้มองไม่เห็นอย่าดึงใหม่อย่าดึงใหม่
ไม่ต้องห่วงทุกคน
บาย
อย่าดึงใหม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อย่าดึงใหม่ รอก่อนรอก่อน3 2 1ดึงแมวดีกว่า เอ้ยกูเจอละกูเจอตัวเลื่อนน้อยละ
ไม่ต้องดึงตัวเล็กน้อยดึงตัวไหนก็ได้เออ
ดึงได้ตัวไหนเอาเลยนะโอเคนะนี่คือแผนเราตีปั๊มปืนก่อน
ดึงซีว่าเอาใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ดึงเอาดิ
ไม่ใช่เนี่ย
ตายแล้วอ่ะ
ติมเดี๋ยวก่อน
นี่อย่าเรียกก็เกิดเชื่อดิ
บายอินเดอะโรในรายการกูต้องไฟ
นั่นน่ะเลือดอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเรียกก็เกิดเดี๋ยวเรียกก็เกิดแป๊บนึงนะ
เฮ้ยติมคาถาติม
ไม่ไม่ถึง
ไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้วดึงโดนชัวร์
เพราะสองสวยนั่นน่ะ
ดูกูอีกรอบนึง เอ้ยโดนเต็มๆฆ่าแม่งเลย สวยดันสวยยิงโดนมันเต็มๆเลยสวย สวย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 เฮียกูดึงไม่โดนเลย โอ้ชิบหายแล้ว
เรียบร้อย
เรียกรถนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเอ้ย เอ้ยเชี่ยกูหนีมันจะเป็น เอ้ยสวยสวยพี่สวยทุกคนนะสวย สวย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 กูไม่มีอะไรฮิวให้ตัวเองได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับเหลือแค่หน่อยๆครับ
อย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเราไอ้เชี่ยป้อมจะฆ่ากูอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราโหดจังวะไม่ได้ละ
ตาย
แตกว่าต้องหาเลือดละ
<laughs> นั่นไง <laughs> อยู่ข้างหลังป้อมศัตรูอะ
เดี๋ยวดึงให้ดึงให้มันเห็นเลือดกูน้อยดู มันหลบได้
มันโดนเต็มๆเลยครับ
<laughs> มันหลบได้ด้วย
เอ้ยมาฮิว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 
ไม่ไหวปะไม่ไหวไม่ไหว ดูเราดูเรา เดี๋ยวกูดึงอีกรอบ3 2 1ดึงโดนเต็มๆสุดยอด เหี้ยเลือด
เชี่ยหลุดไอ้สัส
ไม่
เต็มเต็มเลยครับ
มันยิงโดนกูเต็มๆเลยเดี๋ยวพี่ดึงมันให้นี่คือแผนของเรานะโอเคไหม
เมื่อกี้ผมตายเหรอครับ
เฮ้ยสวยมากพี่
สวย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 
ว่ามันไม่ตายอ่ะพี่
ไม่เป็นไรน้อง
แต่ผมมาตาย ไม่กูไม่ตาย
พี่ให้ก่อนน้อง อะไรอ่ะพี่ก็ช่วยตีตลอดแต่ทำไมพี่ไม่เคยได้ตีเลยอ่ะพี่ว่าเกมมันบั๊กแล้วนะน้องเอาพี่ได้ตีแล้วพี่ดีใจแล้ว
พี่ป้อมปืนพี่
พี่มีป้อมปืนอะไรเนี่ย
เชื่อไหมพี่ มันอยู่ผมมันอยู่ผม
งั้นอย่าพี่ดึงมันอย่าพี่ดึงมันพี่ดึงไม่ถึงว่ะแต่เพื่อนเราได้สวย ตีป้อมตีป้อมน้องตีป้อมแล้วดันจบเลย
เพื่อนเราก็น้องมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่คิดมากคิดมาก อ้าวไอ้ตาเล่นมีฟอร์จูนอ่ะ
เออ
อ้าวกูนึกว่าไอ้ตาเล่นไอ้ตัวกระต่ายเนี่ย
เกิดเหี้ยอะไรนะ
ตามันยังพูดอยู่แล้วว่ามันเล่นโอนไม่เป็น
เอ้ย
โอ้ยสวยพี่สวยโอ้โอ้ตายแล้วกูไอ้
มา
โอ้ย เกือบไปเอาฮิวกันดีกว่าทุกคน
เอ้ย เดี๋ยวพี่ตามคาตาลีน่าเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ตาเดี๋ยวคาตาลีน่า
มาเอาฮิวเร็วพี่มาเอาฮิวเร็ว
ป้าบ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยพี่
เฮ้ยคาตาลิน
บอสจะเพิ่งไอติมไม่ได้
ไม่เป็นไร พี่จะปกป้องเพื่อนเพื่อนเอง พี่จะช่วยคาตาลีน่า เดี๋ยวพี่จะดึงมันอีกรอบนะเดี๋ยวพี่จะดึงมันอีกรอบนะ3 2 1เดี๋ยวน้องฆ่ามันเลยนะ
คิวไม่พร้อมพี่คิวไม่พร้อม
ฆ่ามาเลยสวย แตก
คิวไม่พร้อม้
แล ว
มันแตกแล้วมันแตกแล้วน้องไม่ต้องพูดไม่เป็นไรมันแตกแล้วน้องมันแตกแล้วน้องไม่ต้องว่าอะไร
เฮ้ยมึงเห็นคาถาป่ะเราจะทำเป็นไม่เห็นนะว่ามันอยู่
หมาจังวะ
อ่ะเอามาแตก
ไม่มันอยู่
เอาไปที่โดนเฉยเลย เอ้ยไม่ถึงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่ แตก
มึงดึงออกจาก skill กูทำไม
รอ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 ถ้ามันตายมันยังใช้ skill ได้อยู่พี่อ๋อ
ขอโทษ แตกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ทุเรศ
ไอกระต่ายช่วยมาดี โอ้แต่ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่ดึงมันเดี๋ยวพี่ดึงมันพี่ส่งก่อไป
พี่คาตาลิน่าเข้าไปแล้วตายแล้ว
เห็นละ ไอ้เหี้ยดึงโดนเฉยเลย
ไปพี่สวยมาก
ฆ่าไปเลยสวยสวย ไอ้เหี้ย
ไอ้จังหวะที่มึงไม่คิดว่าจะโดนแม่งโดนเฉยเลยไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่
เอ ออันตีโง่ๆเลยผมอันตีโง่ๆเลย
เอาใหม่เอาใหม่แตก เอ้ยสวยน้องสวย สวยค่ะทุกคนเลยสวยสวยคิดเด่นสวยกูไม่รู้ว่ามึงทำอะไรหรอกแต่กูชมสวยไว้ก่อน แตก
ไม่พี่มันคือแผนของผมผมอยากออกของ
อ๋อพี่ก็อยากเอาของเหมือนกันพี่เลยตายน้อง
อ๋อก็เลยส่งพาเพื่อนๆไปเอาของกันทุกคนเลย
<laughs> เออจะได้ไม่ต้องวับจะได้ไม่ต้องเดินกลับบ้านไงมันเสียเวลา
เดินกลับบ้านมันก็ออกของไม่ได้นะพี่
อันนี้ไม่ต้องอันนี้เสียเวลา <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
คือเพื่อนไม่รู้หรอกว่าคาทันมันใช้
ไปเลย
skill ตอนจะตายได้
เอ้ยเพื่อน
เพื่อนโนนหนึ่ง
มีนอติรุอยู่ตรงนี้
ไหนนอติรุส
นาติรุส
นอติรุสเข้ารูปปั้นไปแล้ว
อ้าว
มันมีนาติรุสด้วยเหรอ
มันเดินเข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ไม่วิญญาณมันออกมาพี่
เฮ้ยดิเอ้ยนี่ไอติมมีออนอยู่ตรงนี้ด้วยมีออนอยู่ด้านขวา
วิญญาณมันออกมา แล้วก็เข้าไป
ไหนไหนอ่อน
เนี่ยรูปปั้นออนเนี่ย
เออวัน
ตัวใหญ่เลยอะ
ไหนวันรูปปั้นอ่อน กูเห็น
นี่ไงหัวมันเนี่ย
อ๋อ
หัวมัน
อ๋อเออว่ะ นี่เหรออ่อน อย่าพี่ดึงมันเองน้องอย่าพี่ดึงมันเองพี่ตาบอดพี่ก็ว่าอยู่น้องหายไปไหน นี่ไง
ใจแตกใจแตกแน่ใจแตก
นี่ไง เดี๋ยวพี่ดึงมันอีกรอบนึง3 2 1ดึง ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันสวย เดี๋ยวพี่ดึงอีกรอบ เอ้ย
เฮ้ยเขาไม่โดนเลย
เอ้ย เอ้ยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวเดียวไม่พอตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไอ้
กูตายกูจะตายเฮ้ย
ไอ้ เอ้ยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไอ้สัสมึงหน่อยก่อนโอ้
โอ้คาตาลิน่าฆ่าหมดเลย
ตายมาหมดเลยพี่
ไอ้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  เหี้ยอะไรเนี่ย
โจเกือบได้ pentakill แล้วทำไมมันไม่ได้ pentakill วะ
เออใครแม่งเอา pentakill ไปวะไม่ดีเลย เก็บหน่อยดิ
ไหนดูซิ แฮสเลนคาตาลิน่าแฮสเลน
พี่พี่ตรงไหนตอนนี้ไม่เอา
เฮ้ยอย่าให้มันใช้เราใช้เอง
เฮ้ย พี่
โอ้ยเลือดเราเพิ่งเพิ่มเองเลือดลดอีกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องเพิ่มอีกรอบพี่
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
รอเอาให้หมดเลยเอ้ยพี่ดักตรงนี้เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเพิ่ม โคตร
เอ้ยเอาเลยพี่
ไม่เห็นก็เฮียเอาเลยเอาเลยแต่มึงวิ่งหนีกูน้องกูเห็น น้องก็ปองร้ายกู
แต่น้องมึงอยู่หน้าทัพเลยนะ
นี่แน่
เมื่อกี้น้องวิ่งหนีกูเสียใจ
นี่แน
อย่าพี่ดึงมันอ่ย่าพี่ดึงมัน3 2 1ดึงเลยนะ3 2 1ดึงเลยนะ3 2 1ดึง
skill ไม่พร้อม skill ไม่พร้อม
เอ้ยสวยดึงสวยเย้เย้เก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 ้โหดสัตว์อ่ะ
เอ้ ย
โหดสัตว์ว่ะเทสมันเอาอ่ะเทสมันเอาว่ะโหดว่ะเทสมันเอาว่ะเทสมันของจริงว่ะ กูชมตัวเองไว้ก่อนกูไม่รู้ โอเคกูชมกูเปลี่ยนคนชมเนี่ยไอหัวแดง
ไอ้ไม่ได้
ไอหัวแดงนี่แม่งสุดยอดว่ะ
ไอ้เหี้ย
คว้าคิวสองรอบแล้วว่ะ
เราล้างมันทุกรอบเลยเพื่อนไม่ไม่มันฆ่าช้า
ไม่มันเก่งมันเก่งมันเก่ง
โอ้
มันแบกเราให้เรา
มันฆ่าช้ามันเลยไม่ได้เว้ย
มันแบกเราให้เราจะชนะได้กูไม่อยากว่าอะไรมันเท่าไหร่นะ
ไม่
กูไม่ได้ว่ามัน
เต็ม ถ้าเราชนะแปลว่าเจอบอทเว้ย
จริงนั่นก็ถูก นั่นเป็นเหตุผล
ความฟิกเกอร์มาหาไอติมเลยว่ะ
ไม่กูยังไม่อยากตาย
บอทมันฆ่ากูฆ่าตัวแล้วเนี่ย
นิดหน่อยเอง ไอ้เฮียดึงโดนเฉยเลยอย่าคาตาลิน่าอย่าทำอย่างนั้นไอ้เฮียกูว่าแล้ว
เต็มไม่น่ากลัว
เฮ้ยติมมึงหนีสิ
กูไม่อยาก
อ๋อ
ทิ้งเพื่อนๆไปมันก็จะแบบจะไม่มีปัญหาถ้ามันได้ตังค์อะแน่แหละนอติรุส
ไหน
ไหนวะ
เข้าไปแล้วอะ
ที่มันเข้ามาแล้วแท่งมันขึ้นมา
มันเข้าไปแล้วอะ
มันเป็นวิญญาณมันเป็นวิญญาณ
วิญญาณตัวที่ดูขังอยู่อะ
มันเป็นวิญญาณนอตาลุนอะไรวะ นอตาลุ
ฆ่าหมดเลยไหมพี่ไอหัวแดงเราไปฆ่าไหมไม่ให้หมดเลยไหมฮะคาเตลิน่าเพราะเราแม่งโอ้ยเฮีย
เอ้ยเพื่อ
เย็ดแค่เอาว่ะมันเอาว่ะไอเฮีย กูตาบอดกูมองอะไรไม่เห็นเลยกูแตก
<laughs> มันเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย นี่เราชนะแล้วเพื่อนเราจะชนะแล้ว
เอ้ย วิญญาณแม่งโผล่มาแล้วก็ดีอีสเปริโออะไรก็ไม่รู้ เอ้า โอ้ยหิวหายไปเพราะอะไรกันเนี่ย มาช่วยแล้วทุกคน
กูแตกโอ้โห
เพื่อนไม่เข้าพร้อมมึงใช่ไหม
เออจริง
เนี่ยไม่งั้นชนะไปแล้ว ซ่อนมาซ่อน
เนียนว่ะ
มันไม่รู้หรอก
ทำไมมึงไม่สุ่มได้ไอ้ตัวต้นไม้โง่อะ
ไอ้เบิร์ดเนี่ย
ทำอะไรได้วะ
เออ
มันจะทำอะไร
ตาม
เออ
ได้วะแต่เนี่ย
<laughs>
ตามมาตามมาตามมาเขียนพุ่ม
ไอ้ฟ้ากำลังตาย ตายละ
ใครค่ายฟอร์ไว้อย่าให้รู้นะ
ขอให้มันฆ่ามึงด้วย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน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 
โอ้โหเจ๊ทำอะไรอ่ะทำไมไม่ save เพื่อนตะเกียงมีไว้ทำไมอ่ะโอ้โห
ฮะ ตั้งใจอย่าให้พ่อของ
เออวะ
กูเงินไม่พออ่ะเด็
ไม่รู้อย่าให้มึงออกของ แค่แหละมีเจตจำนงเดียวไง
ขายอีกตั้ง100
พี่
งั้นกูขอ AFK ก่อนเอาเงิน
<laughs>
ไม่เดินไม่เดินกูจะเอาของไม่เดินไม่เดินกูจะเอาของ
ที่ผ่านแล้วน้องเราจะแพ้จริงๆอ่ะเนี่ย
เราไม่แพ้
โอ้ย
มึงช่วยไอ้คาตาลิน่าไหว
ช่วยอยู่ กูช่วยอยู่ดัน
เย่เอาของเสร็จแล้วไหนเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อนเราหายไปไหนหมดอ่ะ
โอเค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 ตอนน้องพูดอย่างนั้นพี่เชื่อ งั้นเรา
เราได้จบแน่นอนแต่ชนะหรือไม่แพ้ไม่รู้
โอ้นาติลุโผล่มาอีกแล้ว
นั่นก็ถูกพี่ ลอยมาพุ่งมาว่ะเฮ้ย มากเกินไปละ
ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย
ให้มันรอดๆไปเถอะ
ไปเลยเข้าไปฆ่ามันเดี๋ยวพี่นำเองน้องตามมาตามมา
ไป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 
ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เนี่ยจังหวะนี้แหละ
แม่งจะฮิวแม่งจะฮิวแม่งจะฮิวไอ้เหี้ยอ้าว
นี่ไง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 
กูตาบอดกูตาบอด
มันจะตายกันหมดละ
พี่รู้แล้ว
เฮ้ยช่วยคาตาลิน่าเฮ้ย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 
เอ้ยสวยไอ้เหี้ยไอ้นี่มันยอมมันมาเพื่อตายนี่หว่ามันมาจะเคลียร์คีไปไอ้เนี่ย
เฮ้ยเก่งมากเหรอฮะ
เออเก่งมันฆ่ากู
ขอโทษ
ไม่เป็นไรช่างแม่งกูอยากจบแล้ว
โอ๊ยต้อง pentakill เลยไหมเนี่ยอ้าว
ไม่กูคิวไอ้นี่ไปตัวหนึ่ง รู้สึกแย่
ช่างมาเถอะกูอยากจบแล้ว
แพ้แล้ว มึงเป็นปีศาจ
สิวิอ่ะมึงว่าเราจบทันปะ
ท่านดิคาตาลิน่าเก่ง จบเลยกูไม่อยู่ในฉากไม่เป็นไรกูไม่อยู่ในฉากไม่เป็นไรกูอยากชนะแค่นั้นแหละเออ
แต่ว่าตีแม่งเลย เราก็มาตายกันหมด
ไอ้เหี้ย จบแล้วกูความฝันของกู ไป
แต่ใครจะตายก็ได้ที่ไม่ใช่คาตาลีน่าเออ
เดี๋ยวพี่จะไปรับทุกคนเอง มารับตะเกียงพี่ทุกคน
กูอยู่ข้างๆเนี่ยไม่โยนให้กูวะ
ก็มึงอยู่ข้างๆกูไง
พี่ ผมกูอยากได้กล่องไงพี่
คาตาลีน่ามันจะตายอะดิ
มันไม่ได้จะตายมันตายแล้ว
ยืนหยัดที่จะป้องกัน ไปชีวิตเธอไป
ไปกดตะเกียงดิไปกดตะเกียงเอ้า
อ่ะกำลังชมเลยพี่
ไม่
นี่
มีใครตีมันเหรอ
มันตายแล้วพี่
กูนึกว่าลูกชิ้นนี้หน้าสุดท้ายไม่มีใครกิน
อ้าวกินคนสุดท้ายแล้วไม่เท่ไง เห็นแก่ตัว
นี่แน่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 มันไม่ตายกันแล้ว
เอาใหม่ เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวกูจัดการเอง มาเข้าวามี่นะน้องเข้าวามี่ตามมาตามพี่มาตามตูดพี่มา ไว้แตก
พี่กูจะตายแล้วพี่
ไป เรามีคาตาลีน่าเราต้องไฟแล้วเพื่อน
สู้จนตัวตายสู้จนตัวตายไปเลยน้องสู้จนตัวตายถ้าจะตายก็เอาให้ตายไปเลย
ได้เลยพี่ผมเคารพในตัวพี่ผมเชื่อในตัวพี่
ดี มันหนีไปแล้ว
ขอแค่พี่เชื่อในตัวผม
เชื่อ ไปกันเถอะ
แต่พี่ตันไม่เชื่อนะ
มันฮิวกันรัวๆเลย ไอ้ตาลมันเชื่อจริงๆมันแค่ไม่กล้าพูดออกมา
กูจะตายแล้วพี่เกาะ
เพราะพูดไม่ค่อยเก่ง
ทำไมทุกคนเลื่อนไป
ไม่เป็นไรกูยอมตายไม่ใช่ชนะ
ไอ้เหี้ย
ใจสั่นเลยพี่
ขาดยา
น่าไอ้เหี้ยดึงโดนคีบไอ้สัตว์
กินเครื่องดื่มชูกำลังเยอะไปพี่
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
ขอแล้วกัน
ไอ้
<laughs> ตึมมาดิ
มาเด จบแล้วสินะ อนาคต
ยังหรอกพี่มันยังไม่จบ
จบอะไร
พี่อย่าลืมสิผมไม่ได้อยู่คนเดียว
หันไปใส่ skill มันหันไปใส่ skill มันฟอสหันไปใส่ skill ใส่มัน
ดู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 
แต่
พี่กูจะตายแล้วพี่ ไอ้เมื่อจะตายแล้ว
ตอนมึงยังพูดไม่จบเลย
ไม่ได้จะตายฟอสมึงไม่ได้จะตาย
<laughs>
มึงไม่ได้จะตายฟอสแต่มึงตายละ โอ้โหเฮีย
พี่
ไม่เป็นไรเราสองคนก็ไหวไปน้อง
ไปเลยพี่
สู้ๆ
อันเต
พี่
ไอ้
อัน
สู้
เฮีย
เตอันเตตานอันเต
สวยสวยตายสวยสวย
เคลียร์คีปตานอันเตเคลียร์คีปโคตรโหด
สวย สวยสวยสวยตาสวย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 
ๆพี่ผมตายแล้วพี่
สวยตัวตาย คาตาลีนาโผล่มาเร็ว
<laughs>
อ้า
เฮียน เฮียนยิงเจ๊